เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆมาชมเหรียญ ห้า บาท เก้า เหลี่ยม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ราคาหลักหมื่นเป็นยังไงไปชมกันค่ะ เหรียญ ห้า บาท เก้า เหลี่ยมนะคะ ด้านหน้ามีพระบรมรูปของรัชกาลที่ เก้า มีข้อความทางด้านซ้ายมือว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านขวามือรัชกาลที่ เก้า ค่ะ ขอบเหรียญนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีจุดไข่ปลาประดับโดยรอบค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญกันนะคะ กลางเหรียญมีรูปครุฑพา ใกล้อุ้งเท้าครุฑมีลายกนกเปลวเพลิง ประกอบอยู่ทั้งสองข้างค่ะ วงขอบเหรียญด้านบนมีข้อความว่ารัฐบาลไทย พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ขอบเหรียญด้านล่างมีข้อความว่า ห้า บาท ขอบเหรียญด้านหลังก็มีจุดไข่ปลานะคะ ประดับอยู่รอบขอบเหรียญเลยค่ะ เหรียญ ห้า บาท เก้า เหลี่ยม แบบนี้นะคะ ราคาประเมิน ยู เอ็น ซี สวยๆ ประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทค่ะ เหรียญนี้นะคะจำนวนการผลิตเยอะค่ะ มาดูขอบเหรียญกันค่ะ เหรียญ ห้า บาท เก้า เหลี่ยมที่กล่าวไปแล้วนะคะ เป็นรูปแบบเหรียญพระเศียรใหญ่ มาดูเหรียญที่มีราคาหลักหมื่นกันบ้างนะคะ เป็นพระเศียรเล็กค่ะ มาชมกันเลยค่ะ เหรียญ ห้า บาท เก้า เหลี่ยม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้านหน้าเป็นพระเศียรเล็ก ส่วนด้านหลังนะคะ ที่ต่างกันก็คือ ใกล้อุ้งเท้าครุฑทั้งสองด้านไม่มีลายกนกเปลวเพลิงค่ะ เหรียญ ห้า บาท เก้า เหลี่ยม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พระเศียรเล็กนะคะ ราคาประเมินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท ตามสภาพเหรียญค่ะ มาชมรูปเหรียญ ห้า บาท เก้า เหลี่ยมเทียบกันชัดๆเลยนะคะ กับพระเศียรใหญ่แล้วก็พระเศียรเล็กค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ